สวัสดีครับพี่น้องผมไปใช้อีสานบ้านนอกคอกนาสายแข็งมักจวดจังครับผม ครับ EP นี้ก็กลับมาเจออีกเช่นเคยครับตีปลากระสูบครับ ตีปลากระสูบโดยใช้เหยื่อป๊อปเปอร์ครับ โอ้ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ ใช้เหยื่อป๊อปเปอร์มาพอมันเริ่มถูกปลาครับ ไม่อยากจะกลับไปตีเหลี่ยมเลยครับพี่น้องครับเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลงหมองเก่าเลย หมองเก่าก็คืออ่าวบ้านของเราครับผมอ่าวบ้านของเรา ปลาสูบก็มีแต่ตัว FF เลยครับตรงนี้ นักตกปลาที่ดีครับพี่น้องขอแนะนำครับมือสมัครเล่นอย่างเรา ห้ามตัดเล็บเด้อครับพี่น้องเนื่องมาจากมันต้องใช้เล็บครับ ในการ เกี่ยวเชือกครับเกี่ยวเอ็นหรือว่าเกี่ยว PE ครับที่มันคล่องครับ ที่มันคล่องหรือว่าที่เราตีไปแล้วมันฟู่ครับควรจะมีเล็บเก็บไว้ครับ เล็บหัวแม่มือเด้อครับพี่น้องลองดูครับว่าวันนี้จะเป็นไงไปลุยเลยดีกว่าครับพี่น้อง กินไม่กินรู้เรื่องครับผม เจอจังหวะที่มันฟุกมันก็กินครับผม วันนี้ก็ ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครับผมบ่ายสามกว่าคนยังไม่ออกมา เข้าทางผมเลยยังไม่มีคนมาตี ยังไม่มีคนมาตีเข้าทางผมครับตีคนเดียวลุยแดดนี้แหละบ่ายสามแดดก็เริ่มอ่อนแล้วครับน้อง แดดวันนี้ก็ต้องบอกว่าร้อนมากครับผมร้อนแสบดากกันเลยทีเดียวครับแดด มาแล้ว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  มาแล้ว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  เอาพี่น้องมาแรกมาแล้วครับโอ้ยจะตีโดนครับนี่ จะตีโดน มาแล้วมาแล้วไม้แรกไม้แรก มาแล้วมาแล้วไม้สอง ไม้สองมาแล้ว เลยกอพี่น้อง เลยกอผมเลยกอ มันแล้วแต่ดวงครับการตีปลากระสูบด้วยเหยื่อปลอมเนี่ย ช่วงมันจะกินมันก็กินครับ แต่ถ้าช่วงไหนมันไม่กินเนี่ยตีจนเมื่อยมันก็ไม่กินครับผม ต้อง ใช้ความสามารถพอสมควรครับในการตีปลากระสูบ พี่น้อง ใจเย็นลูกใจเย็น ดิ้นแรง เดี๋ยวเบ็ดมันเกี่ยวพ่อ เข้าใจบ่ มาแล้ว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  มาแล้ว โอ้ ตัวนี้ไซส์งามกว่า2ตัวที่แล้วครับพี่น้องนี่ครับ ไซส์สวยงามกว่า2ตัวที่ผ่านมา แต่ว่าไม่ใหญ่มากครับไม่ใหญ่มากพอได้อยู่ อันนี้น่าจะเป็นรองจ่าฝูง จ่าฝูงก็ยังไม่เข้ามาครับมีรองจ่าฝูงครับพี่น้อง อุ้ย หลุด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  หลุดหลุดหลุดแม่ ไปลงไปหาเพื่อน มาแล้ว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  <laughs> มาแล้วครับพี่น้อง ตัวไม่ใหญ่มากไซส์ตรงอยู่ดีกว่าตีเหลี่ยม ดีกว่าตีเหลี่ยมครับผมตีเหลี่ยมมันได้ตัวน้อยครับตีเหลี่ยมปลอมตัวมันใหญ่กว่า โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะแค่นี้ครับผม น่าจะแค่นี้ครับค่ำแล้วพระอาทิตย์ก็ลับขอบฟ้าไปแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน ก็ ปลากระสูบครับประมาณ5ตัวครับวันนี้5ตัวครับมีตัวใหญ่1ตัวครับผมขาวจากภาคอยู่นะ ก็ น่าจะเกือบโลครับผมน่าจะเกือบโล ก็พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องมองไป พอได้อยู่ได้กินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เด้อพี่น้องมองไป สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับจวดแน่นอน